สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง ไข่ตุ๋นเด็กกะโปกนะครับ วันนี้ผมจะมา เตะ บอลอัด ขวดน้ำว่าจะโดนหรือเปล่าไปเลย เอาไปเลยนะครับ ยอดชาวไร่ What? เอาไม่ได้เลยนะครับ
วันนี้เรามาเตะบอลมาเป็นจอนชาวไร่ครับ
What? โอ้ได้มาแล้วครับ
ตั้งใหม่ครับ
ขวดน้ำอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
ผมจะเตะอัดแรงๆเลย วันจุ
โดนครับ
โอ้โดน ไปขี้กันครับ
เดี๋ยวเราปิดช่องครับปิดช่องครับ ฝากช่องครับฝากช่อง